ไอโบ เขาเก็บต่างชาติคนละจักร้อยนะ
ที่จริงเพิ่นว่า300เด้
300
แม่น
โอ้โหวันหนึ่ง เท่าไหร่นะกี่แสนคนนะมาเที่ยวเมืองไทย
โอ้โหตอนนี้35ล้านคนแล้ว
35 ล้านคน ไม่เกี่ยวกับวัดพระแก้วนะ
ไม่เกี่ยว
เอาความเป็นจริงนะ
ความเป็นจริงเอาชี้ให้
เท่าไหร่นะ
FC บ้างเนี่ย
มีจักประตูสองทางเขาเนี่ย
มีฝั่งประตูฝั่งที่เป็นท่าเรือมาจากวัดอรุณมาจากวัดโพ แล้วก็ฝั่งด้านหน้าแล้วก็จะมีทางท่าเรือขึ้นมา
โอ้
นะบอกด้วยพลนะนี่ต่างชาติจะมีค่าเข้าชมเนี่ย
ต่างชาติเขาชม
แต่ว่า คนอย่างแรงงานลาวเขานี่เพิ่นให้เขาฟรี
อย่างนั้นเราฟรีได้วังหนึ่งนี่เอา
เพิ่นตรวจบัตร
บอกว่าเพิ่นว่าโชว์บัตรเนี่ยเอาบัตรแรงงานเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเอาฟรีโอ้บอกแต่พ่นดีใจนึกว่าเก็บเงินไม่ให้ ที่แรกนึกว่าต่างชาติเพิ่นสิเก็บเงินเบิดเป็นหยังเพิ่นคืออันให้ ต่างดาวคือเฮาเขาฟรีอ้ายฮะบ่
โอ้อันนี้ก็บ่แน่ใจด้วยความที่คนไทยเพิ่นจังซี่แหละ
ฮะ โอ
มีน้ำใจนะเฮาก็
้
เฮ็ดงานแบบว่าด้วยที่เฮามีเงินนะเพียงแค่จะกินเพิ่นก็เข้าใจเฮาเด้
โอ้เนาะ
นี่เบิ่งนี่บ่แต่คนนี่
นี่แหละคืออีกหนึ่งตัวอย่างนะความมีน้ำใจของคนไทยพี่น้องบ่แต่พ่นคิดว่าในใจทีแรกนะชวนไอ้โบมานะบอกความเป็นจริงหน่อยเนาะไอ้โบเพิ่นเก็บเงินบ่ไอ้โบก็ตัวน้องอีกเด้
แน่นเอียดเลยนะ
ไปเพิ่นบ่ได้ ครั้งแรกว่าแต่พ่นมาวัดอรุณได้โบ
เจ้านักใจว่าบ่แต่พูดเห็นจังซี่ แน่นเอียดเลยนะ
ไปเพิ่นบ่ได้ ครั้งแรกว่าแต่พ่นมาวัดอรุณได้โบ
เจ้านักใจว่าบ่แต่พูดเห็นจังซี่
นี่ก็จะถึงล้านแล้วว่ะ
โอ้โห
คนมาจุดนี้จุดเดียวนะจะถึงล้านคนแล้วถามพี่ๆเจ้าหน้าที่วังนั้น โอ้บ่น่าเชื่อน้อยโบเนาะ แค่จุดนี้จุดเดียววันหนึ่งมาจะถึงล้านคนแล้วต่อวันนะไม่ใช่ทั้งปีเหมือนบางประเทศนะ
บ่แต่พูดเบิ่งนี่โอ้โหยังบ่เบิดเบิ่งติล่ะ
อันนี้ยังลงบ่เบิดบ่นี่ สั้นสองยังบ่ลงเลย
ยังบ่ลงมาอีกเต็มเรือเรือจะแวะเวียนมาจอดจุดนี้เรื่อยๆเลยบ่แต่พ่นที่ถามว่ามีจักประตูทางเข้า
ไอ้จุดนี้
โอ้โหพี่น้องครับ วัดอรุณนะครับตอนนี้ครับจากท่าเรือ ที่ข้ามมาจากท่าเตียนนะครับพี่น้องครับ หนักใจแทนประเทศไทยเหลือเกินพี่น้องเอ๋ยนะฮะนักท่องเที่ยวตอนนี้ ทะลุ35ล้านคนแล้วครับพี่น้องครับ หนักใจยังไงวะทีพี่น้องครับโอ้โหเพิ่นจะเอาเงินไปเก็บแบบใส่เนาะมากมายมหาศาล ยินดีนะครับชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ มา อัปเดตล่าสุดนะฮะตอนนี้วันที่30เวลาบ่าย 2:30นะครับ30 ธันวาคม 2567พี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดประเทศไทย ว้าว
แน่นเอียดเลยโบ
ฮะ
แน่นเอียดเลย
แน่นเอียดเลยนะ
ไปเพิ่มบ่ได้ ครั้งแรกว่าแต่คนมาวัดอรุณได้โบ
เจ้านักใจว่าบ่แต่พูดเห็นจังซี่
ไปดีใจแทนคนไทย
โอ้ยข่อยคิดว่าเพิ่นสิเอาเงินได้ไว้ไสหลายปานนี้
สม
บ่าวเตยพูดเลย
กับคำว่าประเทศไทยนะ
นี่แหละเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับสมกับคำว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องไปเข้าคิวนะครับ
แต่งชุดไทยได้นะคะ
โอ้ ต้องไปเข้าคิวไหมครับเนี่ย นี่เยอะแยะมากมายครับพี่น้องนี่ทางเข้าครับ
เข้าวัดเลี้ยวไปเลยจ้ะพี่
นี่ เดี๋ยว เราจะมาฝั่งนี้นะครับนี่คือฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องครับนำเม็ดเงินมากมายมหาศาลมาให้ประเทศไทย จังไรบอแต่พูดดีใจบอกเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
อันนี้ก็คนหลายซ้ำกับวัดพระแก้วเลย
ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมาให้ได้บ่าวเทพล
แม่น
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันพี่น้องเอ๋ยนะไปพิสูจน์ของจริงนะครับ number one number 1ไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เข้ารูไหน
เราฝั่งขวามือเลย นี่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยคิดเบิ่งนะฮะ35 ล้านคนพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเพิ่นเอาเงินมาใส่นะ คนละหมื่นเนี่ยเป็นเงินเท่าใด
อ๋อนี่เป็นต่างชาติใส่ชุดไทยเหรอพี่ แม่นบอก
คนไทยก็มีนะพี่
ไม่แยกไม่ออกสวย
ไปเราเดินไปตรงนี้ ว้าวพี่น้องเอ้ยเนี่ย วันนี้เฮาก็ได้เข้ามาด้านในแล้วบ่เตโพน
ครั้งแรกไอ้ครั้งแรก
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
บ่เย็นเย็นบ่ครั้งแรกในชีวิตบ่าวเตพลที่ได้มาวัดอรุณก็มี FC หลายๆคนว่าอยากให้มาถ่ายอยากให้มา ถ่ายรีวิวให้เบิ่งแหน่นะบ่าวเตพลก็บ่มีโอกาสมื้อนี้ก็มากับไอ้โบครั้งแรกไง ข้างในงามเนาะ
โอ้โหงามมีเสน่ห์มีมนต์ขลังมีพลังเบิ้งอยู่ทั้งเรือยังบ่ทันลงมาอีกบ่าวเตพลเป็นได้บ่าวเตพล
ก็คือแบบครั้งแรกนะไอ้ได้มาเห็นนะ ก็ ตั้งใจอยากมาแต่โดนเลยล่ะนั่งเรือผ่านไปผ่านมาก็อยากเข้ามาลินอยากเข้ามาเบิ่งนะว่าข้างในจะงดงามส่ำใดนะเข้ามาข้างในแล้วสุดยอดเลยแบบ งามเนาะกลางคืนนี่แฮงสิงามกว่านี้น้องวะ
กลางคืนนี่จะมีแสงไฟเด้ประกายดั่งทองบ่าวเตพล
เขาเจ้าใส่ชุดไทยงามๆไหมไอ้
ชุดไทยชาติใดใส่ก็สวยชาติใดใส่ก็งามมีเสน่ห์
ก็คือ ครั้งแรกอะไรบ่ไอ้โบน้องตื่นเต้นนะ
บ่าวเตพลเบิ่งนี่ ยังมันเบิดอยู่บนเรือยังมันลงมาอยู่
อันนั้นคือเตรียมเข้าวัดอรุณบ่น่ะ
และนี่และนี่และนี่นี่ความสะอาด
อ๋อเป็นคือพี่ๆเจ้าหน้าที่เป็นค่อยผู้อยู่เบื้องหลังที่ความสะอาดดูแลจุดนี้เนาะ
สังเกตดีๆบ่าวเตพลไปแต่ละทีจุดของเมืองไทยขยะบ่มีเด้ หลายขนาดนี้เบิ่งอยู่บนเรือยังบ่ทันลงมาอยู่บ่าวเตพล
ต่างชาตินะ เข้าไปข้างในกว้างเนาะ
นี่อยู่บนเรืออยู่เรือยังบ่ทันลงมาอยู่
เฝ้ายางเข้าจะหน่อยจิบ่มีหมองยางเด้
เอาบ่เพียงที่
เฝ้ายางเฝ้าเลาะจะหน่อยคนสิมาเต็มเฮาสิเลาะบ่ได้เด้
โอ้
วัดอรุณอะไรนะ วัดอรุณ
วัดอรุณราชวราราม
หรืออีกชื่อหนึ่ง
วัดแจ้ง
วัดแจ้ง
วัดบางกอกอรุณก็แปลว่าแจ้ง
อ๋อ
อรุณรุ่งเช้า
FC โบเอ้ยนะมื้อนี้ก็บ่แต่พ้นก็มีบุญได้พี่น้องนะ มีบุญได้มาอีก สถานที่หนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยและก็อีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์น้อยเนาะที่นักท่องเที่ยวทั่วโลก มาแล้วก็ต้องเข้ามาสัมผัส ต้องเข้ามาลิ้นเข้ามาเที่ยว ต้องเข้ามาถ่ายรูปนะ
นี่อีกหนึ่งจุดบ่าวแต่พ้น
อีหยังหมองนี่
นักท่องเที่ยว
อ๋อนี่คือประตูเข้าอีกบ่นี่
แม่
โอ้โห
เมืองที่แต่เพิ่นเขาแถวมาโอ้โหหลั่งไหลกันมา
อ๋อมีจักประตูสองทางเข้านี่
มีฝั่งประตูฝั่งที่เป็นท่าเรือมาจากวัดอรุณเอ้ยมาจากวัดโพ แล้วก็ฝั่งด้านหน้า แล้วก็จะมีทางท่าเรือขึ้นมา
โอ้
นะบอกได้คนนะ นี่ต่างชาติจะมีค่าเข้าชมเด้
ต่างชาติเข้าชม
คนอย่างแค่งานล่าเขานี่
แห่งงานเราฟรีได้วังหนึ่งวังหนึ่งนี่เอา
มันตรวจบัตร
เออบอกว่าเพิ่นว่าโชว์บัตรเนี่ยเอาบัตรแรงงานเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่าเอาฟรีโอ้บอกแต่พ้นดีใจนึกว่าเก็บเงินแม่อ้าย ที่แรกนึกว่าต่างชาติเพิ่นสิเก็บเงินเบิดเป็นหยังเพิ่นคืออัน ให้ ต่างด้าวคือเฮาเข้าฟรีอ้ายฮะ
โอ้อันนี้ก็บ่แน่ใจด้วยความที่คนไทยคนจังซี่แหละ
ฮะ
มีน้ำใจนะเฮาก็เฮ็ดงานแบบว่าด้วยที่เฮามีเงินนะเพียงแค่จะกินเพิ่นก็เข้าใจเฮาเด้
โอ้เนาะ
นี่เบิ่งว่าทุกคน
นี่แหละคืออีกหนึ่งตัวอย่างนะความมีน้ำใจของคนไทยพี่น้องบ่แต่พ้นคิดว่าในใจทีแรกนะชวนไอ้โบมานะบอกความเป็นจริงหน่อยเนาะไอ้โบเพิ่นเก็บเงินบ่ไอ้โบก็ตัวน้องอีกเด้โอ้ยเพิ่นเก็บเงินอยู่ว่ะมีการตัวเกิดขึ้นนี่เด้ พอเขามาแท้ๆถามหาบัตรพอจ่ายเอาบัตรให้เพิ่นเบิ่ง
คนยังบ่ทันลงมาเลยบ่แต่พ้นเบิ่งนี่
อันนี้ยังลงบ่เบิดบ่นี่
ยังบ่เบิดเบิ่งติล่ะ
สั้นสองยังบ่ลงเลย
ยังบ่ลงมาอีกเต็มเรือเรือจะแวะเวียนมาจอดจุดนี้เรื่อยๆเลยบ่แต่พ้นที่ถามมามีจักประตูทางเข้า
ไอ้จุดนี้ไอ้โบ เขาเก็บต่างชาติคนละจักร้อยนะ
ที่จริงเพิ่นว่า300เด้
300
แม่น
โอ้โหวันหนึ่ง เท่าไหร่นะกี่แสนคนนะมาเที่ยวเมืองไทย
โอ้โหตอนนี้ 35 ล้านคนแล้ว
35 ล้านคน ไม่เกี่ยวกับวัดพระแก้วนะ
ไม่เกี่ยว
เอาความเป็นจริงนะ
ความเป็นจริง
เท่าไหร่นะ
ชี้ให้ FC เบิ่งเนี่ย
นี่แหละพี่น้องความเป็นจริง คนละ300มื้อหนึ่งจักล้านคนมาเที่ยวประเทศไทย
โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะตักสีนับ
ดีใจแทนคนไทยไงดีใจแทนคนไทยนะ
แต่เบิ่งที่ไหนบ่แต่คนเอ้ยเห็นบ่
เพิ่นใส่สุดไทยมาเนาะ
อ๋ออย่างงดงามเลยเนาะ
สุดไทยนี่เพิ่นเซามาบ่อ้ายหรือว่าจังไดหรือเพิ่นซื้อมา
คนมักบางคนก็ซื้อเอาเลยเด้
โอ้บางคนนี่ซื้อ
บางคนก็เซาเอาเด้
ซื้อกลับไปบ้านเลยเนาะ
แม่
ว้า
นี่อีกการอัปเดตอีกหนึ่งจุดที่บ่าวเต้พลกับบ่าวผู้ได้มาอัปเดต
ครั้งแรกอ้ายครั้งแรกดีใจที่ได้มาสัมผัสที่ได้มาลิ้นมื้อนี้ก็ขอบใจไอ้โบเนาะที่พามาเนาะบ่าวเต้พลก็บ่กล้าเข้าเด้
เป็นหยัง
นั่งเรือผ่านอยู่นั่งเรือผ่านอ้ายว่าเก็บเงินได้ซั่นน่ะ
เอ้าก็เก็บเงินอีหลีเนาะ
เก็บเงินอุ้ย
โอ้โห
ตกใจเบิด
เพิ่นเก็บเงินอีหลีก็บอกว่าเพิ่นก็เก็บเงินเด้นะ
เพิ่นเก็บเงินว่าซั่นว่าแต่เพิ่นว่าเท่าใด300ว่า300ก็ค่าแรงข้อยมื้อหนึงบ่ได้ว่า
ย้อนว่าเพิ่นเข้าใจนะในพวกเฮาที่
บัดนี้มาแท้ๆเพิ่นบ่เก็บเฮาบัดนี้อะนะ
เพิ่นให้โชว์บัตรอยู่เด้
เพิ่นให้โชว์บัตรซื่อๆโอ้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ถึงบอกกันได้ว่าบัตรให้งานได้บ่เพิ่นก็ว่าได้
ได้โอ้ บัดหลังก็สิมาตลอดแล้วบัดนี้
คือตอนเนี้ยคนมาเยอะมากเลยอ่ะเห็นเจ้าหน้าที่เดินอยู่ตรงนี้อยากจะถามว่าวันนี้กี่ล้านคนแล้ว
ประมาณ ล้านสองล้านแล้วพี่
ยังไม่ถึงเย็นนะล้านสองล้านแล้วเหรอ โอ้โหตอนนี้ อย่างพวกผมนี่เป็นยูทูบเบอร์ลาวเนาะตอนนี้หนักใจแทนประเทศไทยนักท่องเที่ยวทะลุ35 ล้านคนแล้วตอนนี้ หนักใจยังไงรู้ไหมฮะหนักใจว่าประเทศไทยจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน
เก็บไว้ใต้ดิน
ฝั่งนี้พี่น้องครับ เขินครับเจ้าหน้าที่เขินครับบ่าวโบเองก็มาอัปเดตท่านผู้ชมได้รับชมนะครับตอนนี้เยอะมากมายเลยครับตอนนี้ครับ โอ้โห เจ้าหน้าที่บอกว่าล้านกว่าแล้ววันนี้ครับวัดอรุณนะครับเฉพาะวัดอรุณ เดี๋ยวก่อนนะ ต่างชาตินี้ค่าเข้าชมเท่าไหร่นะครับนี่นักท่องเที่ยวก็เดินทางลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนะครับ ต่างชาติ200 บาทท่านบ่าวเตพล
200 บาท
200 บาท
วันนี้ก็จะถึงล้านแล้วว่ะ
โอ้โห
คนมาจุดนี้จุดเดียวนะจะถึงล้านคนแล้วถามพี่ๆเจ้าหน้าที่วังนั้น โอ้บ่น่าเชื่อน้อยโบเนาะ แค่จุดนี้จุดเดียววันหนึ่งมาจะถึงล้านคนแล้วต่อวันนะไม่ใช่ทั้งปีเหมือนบางประเทศนาย ต่อวัน
ว่าสันบ่
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันมาแต่พ่น ไปดูด้านในกันท่านผู้ชมครับว่าจะอลังการขนาดใดเนี่ยฮะท่องเที่ยวไทยแตกแล้วตอนนี้ นี่ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาด้านในแล้วนะครับ มาแล้วอยากแนะนำนะครับนี่คือ signature ของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไอศครีมครับกระเบื้องลายกระเบื้องลายไทยจะมองเห็นตอนที่มีการบินโดรนนะครับโชว์นะครับนี่ signature ของสถานที่อย่างนี้เลยครับ เป็นไอศครีมนะครับไอศครีม3มิติครับท่านผู้ชมครับ น่ารักจนจะบ่อยากกินเลยพี่น้องเลยนะ นี่คือไอศครีมนะฮะฝรั่งต่างชาติมาก็ถือว่าชอบใจนะครับ บ่าวเต้พลไปข้างในกัน ไป คือวันนี้นะครับเราก็จะได้เห็นถึงความตื่นตาตื่นใจนะครับไปข้างในกันพี่น้องครับนี่คือวัดอรุณนะครับ สวยงามครับพี่น้องครับโอ้โหบ่าวเต้พล
ครั้งแรกไอ้ครั้งแรกสาธุเป็นบุญของบ่าวเต้พลได้เข้ามาหม่องศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลพี่น้องปีใหม่นะก็ขอให้ FC ไอโบหรือ FC เตยพลถ้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ดีมีแห้งตลอดปีตลอดไปไอ้
วันนี้ก็ที่ว่าได้มาอัปเดตท่านผู้ชมได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะจากวัดพระแก้วมาที่วัดอรุณนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่าโอ้โห ปลาบปลื้มใจแทนประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับ โถ หันไปทางด้านซ้ายพี่น้องครับ สุดยอดบาเทพล
แม่นแม่นแม่น
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกกันเลยว่ามีการเขาดาวนะครับหรือว่าสวดมนต์ข้ามปีวันปีใหม่นะครับ
เขาดาวบ่มื้อนี้กะ เพิ่นสร้างนี่มาจากพันปีแล้ว
ปาดอุ้ยบาวโบโหได้บาวเทพลตอนนี้
โอ้
อันนี้เดี๋ยวบอกไปสิผิดพลาดด้านบนบาวเทพล เห็นฝรั่งต่างชาติบ่
เฮาขึ้นได้ติขึ้นฟรีติหม้องนี้
ไป ขึ้นได้ขึ้นได้เฮา
ขึ้นได้บ่เฮากะหรือว่าอยู่ข้างล่าง
ผ่านประตูเข้ามาแล้วเด้
บ่
แม่น นี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะ อัปเดตล่าสุดนะฮะวันนี้วันที่30นะฮะ30 ธันวาคมนะครับ2567ครับพี่น้องครับ จูงมือลูกมือหลานนะครับมา สัมผัสกับความงามนะฮะ นี่คือวันปีใหม่นะฮะต่างชาติก็ ใส่ชุดไทย
นี่เราเดินขึ้นถึงยอดเลยเหรอพี่
ถึงยอดบ่ได้
บ่ได้บ่
แม่น
เพิ่นให้ขึ้นฮอดไสซั่นน่ะ
เนี่ย
แค่นั้นบ่
แม่นี้นี่คนที่อยู่เนี่ย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้นี่
ไม่ให้ขึ้น
ฝรั่งต่างชาติก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ นี่เลยครับโอ้โหเป็นความปลาบปลื้มใจนะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือการอัปเดตของบ่าวโบนะฮะฝากท่านผู้ชมไว้ก็แล้วกัน ท่านไหนที่มักและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบทำในเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญ
หลายอย่างนะ ทางวัดอรุณก็แจก
สนับสนุนบ่าวโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันท่านผู้ชมครับ
หน้าที่ ให้ทำงานช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นญาติโยมเข้ามางานวัดอรุณราชวรารามก็เรียนเชิญ
ว้าว ชุดไทยสวยงามพี่น้องครับ สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องเอ๋ย
คุ้มบุญคุ้มกุศลทำบุญตามกำลังศรัทธา